กติกาในรอบล่าแสนนี้จะมีเวลาให้ สี่สิบห้า วินาที ในการตอบคำไขปริศนา สาม คำ ตอบถูกกี่คำ จะได้ตัวอักษรเพิ่มตามจำนวนคำที่ตอบได้ โดยแต่ละคำจะมีมูลค่าคำละ ห้าพัน บาท ที่สำคัญคำไขปริศนาทั้ง สาม คำนี้ จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนของเรา หากคุณไขคำปริศนาเงินแสนของเราได้ รับไปเลยเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท
รอบนี้ภูมิใจอีกแล้วครับกอไก่เข้าสู่รอบล่าแสน เอาแหละที่ผ่านมาเนี่ยผมเชียร์คุณมาตลอดเพราะว่าเราอยู่ทีมเดียวกันแต่ตอนนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยต้องช่วยเหลือตัวเอง จะเอาเงินแสนไปเนี่ยมันก็ไม่ง่าย
ครับ
ครับ
แต่ว่าผมให้ดูคำปริศนาเงินแสนก่อนเลย
พร้อมไหมฮะคุณ
เอาไหม
เอาค่ะ
อมโบถ้าพร้อมแล้วนี่คือคำปริศนาเงินแสนของคุณครับ
อุ้ย
โอ้โห มีเว้นวรรคด้วยอ่ะ
อืม
นั่นคือเว้นวรรคใช่ไหม
ครับเป็นวรรคไว้
มันจะไม่ยากขนาดนั้นถ้าเกิดคุณผ่านด่านแรกไปก่อนนะครับ
นะครับ
สี่สิบห้าวินาทีกับการไขคำปริศนาเงินแสนทั้งหมดสามคำ
อืม
สามคำนี้นะครับจะมีความเกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนเมื่อสักครู่นี้ด้วยและที่สำคัญคือคำละ ห้าพัน บาทครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วคำแรก ห้าพัน บาทเริ่มที่คำนี้ดีกว่าครับผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่หนึ่งครับ อักษรมาครับ
ไม่มีคำใบ้นะครับทั้งสองท่านต้องช่วยกันนะครับ
อย่าลืมนะครับเรามีเวลากำหนดไว้นะครับ ทั้งหมดคือสี่สิบห้าวินาที
ทราบแล้วกดตอบได้เลย
กดแล้วกดแล้ว
กดแล้วนะครับ
ช่วยช่วยเหลือเกื้อกูล
ตอบว่า
ช่วยเหลือเกื้อกูล
อืมตอบแล้วนะฮะว่าช่วยเหลือเกื้อกูลนะฮะมาดูกันว่าจะสามารถไขคำนี้ได้หรือเปล่านะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง คำนี้ตอบได้รับเงินสะสมไป ห้าพัน บาท ดีมาก ทีละคำคำละ ห้าพัน บาทแต่คุณเหลืออีกสองคำและคุณเหลือเวลาในการเล่นอีก
ค่ะ
ยี่สิบหก วินาที
คำละประมาณสิบสามวินาที
อืม
เอาใจช่วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
คำต่อไปพร้อมไหมครับ
ครับ
คำนี้ตั้งใจครับเพราะว่ามีมูลค่า ห้าพัน บาท ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่สองครับ ยาวมาก อักษรมาครับ รู้คำตอบ กด มั่นใจตอบครับ
ปรึกษากันได้นะครับช่วยกันได้นะครับ
เวลาเดินไปเรื่อยๆนะครับ มั่นใจกดแล้ว
กดแล้วนะครับตอบว่า
ถึงจะอะไร
ถึงจะทำก็ทำด้วยกัน
ก็ทำด้วยกัน
นะ
นะ เออ ใช่
ถึงจะทำก็ทำด้วยกันนะ
ด้วยกันนะ
มาดูกันว่าจะสามารถไขคำนี้ได้หรือเปล่านะฮะตอบมาว่าถึงจะทำก็ทำด้วยกันนะ
ถึงจะ
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
ผิดครับไม่เป็นไรครับคำนี้เก็บไว้เลยครับสิ่งที่คุณมีอยู่นะฮะคือตัวอักษรที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ
ถึงจะดำ
เหลืออีกหนึ่งคำแต่ปัญหามีอยู่ปัญหาเดียวเลย คุณเหลือเวลาในการเล่นเกมคำสุดท้ายเพียงแค่สองวินาที
โอ้โห
สองวินาทีนี้หมดแล้วสามารถตอบได้ช่วงท้ายสั้นๆนะครับสามารถปล่อยเวลาให้หมดได้นะฮะ
ได้ครับ
เอาแหละตามกฎกติกาครับคำนี้ก็ยังมีมูลค่า ห้าพัน บาท ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำสุดท้ายครับ สองวินาทีสุดท้ายใช้ให้คุ้มที่สุดอักษรมาครับ
ต้องตอบแล้วครับ ลองตอบมาก่อนครับ
พูดมาเร็ว
สุภาษิต
ไม่ใช่หรอกมั้ง
ตอบมาก่อนครับหมดเวลาครับ
สุภาษิตสอนใจ
ผมไม่สามารถ
ไม่รู้
ไม่สามารถบอกได้นะฮะว่าถูกหรือผิดเพราะว่าหมดเวลาแล้วนะครับเท่ากับว่าตอนนี้นะครับทั้งคุณมะเหมียวและคุณอมโบนะฮะสามารถไขได้เพียงคำเดียวเท่านั้นนะครับนี่คือคำว่าช่วยเหลือเกื้อกูลและอีกสองคำที่ไม่สามารถไขได้มีตัวอักษรขึ้นให้ตรงนี้ลองปรึกษากันครับคำปริศนาเงินแสนจะเป็นคำว่าอะไรเชิญครับ
น่าจะเป็นสุภาษิต
สอนใจแหละ
สอนใจอะไร
อันนั้นก็ถ้าจะทำก็ทำด้วยกัน ช่วยเหลือเกื้อกูล
มี
รวมๆแล้วมันจะคืออะไร
มันมีสุภาษิตอะไรที่เกี่ยวกับช่วยเหลือเกื้อกูลบ้าง
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
เอ้ยอาจจะเป็นคำนี้เลยหรือเปล่า
น้ำพึ่งเรือ ไม่ใช่มันยาวมากเลยเมื่อกี้ มีอะไรอีกอะ
ไอ
มีอะไรอีกอะ
อ่
เอาละครับคุณอม
ร่วงลง
า
โบคุณมะเหมียวครับตอนนี้
หัวจมท้าย
ครับผม
สิ่งที่คุณมีคือเงิน ห้าพัน บาทนะครับ
ครับผม
ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งแสน บาทครับ
ผมต้องย้ำกติกานะครับว่าคุณมีเวลาในการตอบ ภายในเวลา ยี่สิบ วินาทีถ้ามีสัญญาณไฟแล้วก็เสียงออดดังขึ้นถือว่าเกมจบทันทีนะครับ
อืม
โอเคค่ะ
อ๋อ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ไปล่าเงินแสนกันอมโบมะเมียว
ครับผม
ขอให้โชคดีนะครับ
ครับผม
ทำได้
ผมขอ ยี่สิบ วินาทีครับ ขอคำปริศนาเงินแสนครับ ขออักษรตั้งต้นหนึ่งตัว คุณตอบได้หนึ่งคำเรามีอักษรช่วยหนึ่งตัวอักษร และ ยี่สิบ วินาทีต่อไปนี้เป็นของคู่รักคู่นี้เพื่อไปล่าแสนเชิญครับ
ตอบมาก่อนนะครับ
ช่วยเหลือ เกื้อกูล
พูดมาก่อนครับ
ไม่ใช่
<laughs> มันมีแล้ว
นะ
อ่า
ความ
ความ
กัด กั้น
พูดมาเร็วพูดมาเร็ว
ไม่มีคำที่คุณพูดเลยครับไม่มีเลยครับ
กั้น อ่า
พูดมาก่อน
อยู่อยู่
อยู่อะไรวะ
อะไรวะ
เอ้ยจะบอกแล้วอย่าเพิ่ง
หมดเวลาครับ
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยงั้นลองถอยกลับไปครับสองคำที่เมื่อกี้คุณถอดไม่ได้มีคำว่าอะไรบ้างคำที่สองครับที่คุณตอบไม่ได้คือคำว่า
ถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะ
ถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะถูกต้องนะครับและคำที่สามคุณก็สามารถถอดได้แต่คือเวลาหมดแล้วนะฮะ
ถูกต้องครับ คำที่สามคุณคิดว่าคือคำว่า
สุภาษิตสอนใจ
ถูกต้องนะฮะสุภาษิตสอนใจ
เอาแหละ ลองเอา
สามคำนี้ฮะลองวิเคราะห์ดูครับจะเป็นคำว่าอะไรได้บ้างครับ
เมื่อกี้คุณตอบว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าไม่ใช่นะฮะ
ร่วมหัวใจ
ครับผม
แต่มันคือสุภาษิตสอนใจมีอะไรบ้าง ลองคิดดูสุภาษิตสอนใจ
ได้ไหม
ที่ทำด้วยกัน
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของคน
ทำร่วมกัน
คนเดียวหัวหาย
และต่อด้วย
สองคนเพื่อนตาย
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
คำแรกครับที่คุณตอบได้ครับได้เงินไป ห้าพัน บาทกับคำนี้คือคำว่าช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับอีกคำหนึ่งเนี่ยน่าเสียดายมากตอบผิด
ครับ
คำเดียวความหมายเปลี่ยนเลยคุณ
ไปตอบว่าถึง
ถึงจะทำก็ทำด้วยกันนะ
ใช่
เออ
คุณเป็นคนรักเสียงเพลงใช่ไหม
ใช่ครับ
คือท่อนเนี้ยมันคือท่อนหนึ่งในเพลงของพี่คริสติน่าอากีล่า ถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะ คุณคุณไหม
คุ้นเลย
คุณคุณไหม
คุ้นเลย
คุ้น
เ
ครับ
เลย
ออและคำสุดท้าย
สุภาษิตสอนใจ
เออตอบได้แต่เวลาหมดก่อน
น่าเสียดายหนึ่งแสนไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับรับเงินรางวัลไป ห้าพัน บาท
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี